ครับผมก็พาทุกคนเดินเข้าในซอย ตลาดบ้านหม้อนะครับ ตรงนี้จะเป็น บ้านหม้อพลาซ่านะครับ บ้านหม้อพลาซ่าก็จะเป็น <coughs> ส่วนมากผมจะพามาดูเฉพาะลำโพงนะ จริงๆแล้วมันจะมีพวกอะไร ที่ท่านต้องการอะไร เกี่ยวกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับต่างๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เป็นเครื่อง ใช้ของเครื่องไฟฟ้านะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่เลยนะ ผมเคยมารีวิวหลายร้านอยู่นะตรงนี้ ในย่านนี้ก็จะเป็น อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เนี่ย สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่านักสร้างลำโพง บลูทูธต่างๆต้องการอะไรเสริมนะครับ มันก็จะเป็นร้านตอกซอกซอยนะครับ เนี่ยครับก็คืออะไรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับที่ผมถ่ายมาให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ คือเท่าที่ถามเขานะครับมันจะเป็น อะไรเกี่ยวกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือการเกษตร รวมถึงอะไหล่ของเครื่องเสียงนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ใน ส่วนลึกๆของ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ เนี่ย ที่นี่เยอะจริงๆนะเป็นแหล่งใหญ่เลยดีกว่า ถามร้านไหนได้บ้างเนี่ย วันนั้นมาถ่ายร้านไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว อ๋อ บนสะพาน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูก่อนเดินดูก่อนสักพักหนึ่งนะ อ้าวสวัสดีครับเจ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอีกรอบหนึ่งนะเจ้คือวันนี้จะเดินถ่ายทั่วๆไป
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวให้เจ้นิยามคำว่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นิดหนึ่งมันอะไรอิเล็กทรอนิกส์มันคือมันครอบคลุมอะไรบ้างนะ
อะไหล่ช่างอะค่ะ ที่ไปเปลี่ยนในเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืมไม่ไม่ได้เฉพาะเครื่องเสียงใช่ไหมครับ หมายถึงว่า
ด้วย อะไหล่ทรานซิสเตอร์ อา อะไรพวกเนี้ย แต่ที่ร้านขายเป็นเครื่อง เป็นเป็นตัวตัวไม่ได้ขายอะไหล่
อ๋อ เป็นพวกเอ่อเขาอันนี้เขาเรียก
Switching Supply เครื่องมือวัด
โอ้ครับผม อืมนะครับ
หม้อแปลงไฟ
ครับผม
อะแดปเตอร์ เกี่ยวกับตัวแปลงไฟกับเครื่องมือวัดอะค่ะ
อืม
หลักๆในร้าน
ครับผม คือตรงเนี้ยเห็นมันมีขายเกี่ยวกับอิเล็กเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เยอะไงครับก็เลยแบบ
ค่ะ ค่ะ
น่าสนใจดีเดี๋ยวพา เอฟ ซี ดูซะหน่อยครับ เนี่ยร้านนี้ก็คือขายเป็น ชิ้นๆไปนะ เป็นพวกอะแดปเตอร์แล้วก็เป็นพวกเอ่อเขาเรียกอะไรนะครับ
Switching Supply
switching นะครับตัวนี้นะ
ตัวแปลงไฟ
ร้านนี้เคยมารีวิวครั้งหนึ่งแล้วนะ เนี่ยครับร้าน อุ้ยอุ้ยจะเสซะละ นะครับก็อยู่ในตลาดบ้านหม้อพลาซ่านะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ เนี่ยถ้าอย่างพวกนี้ก็เป็นพวก อ่าอิเล็กทรอนิกส์ ตัวเล็กตัวน้อยนะ คือลูกค้าจะต้องมาเดินดูเองนะครับว่าอยากได้อะไรประเภทไหนนะครับ เนี่ยบางทีผมบอก ไม่ถูกว่ามันคือส่วนไหนของ เครื่องมือช่างบ้างนะครับ ถ้าเขาเป็นช่างนะ ผมว่า น่าจะรู้นะครับว่า มันจะต้องซื้อไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะวันนี้แนะนำแล้วกันนะครับ ส่วนมากขายแต่เครื่องเสียงด้านนอกนะ คือไม่ค่อยได้เข้ามาเดินด้านในเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูในข้างในลึกๆนิดนึง <coughs> มันก็มีตอกซอกซอยเยอะนะครับแถวนี้ผม วันนั้นมาเดินมาถ่ายร้านไหนไม่รู้ร้านนึงนะครับ อยู่แถวๆนี้แหละ เป็นพวกแอมจิ๋วเป็นลำโพงนะครับ อ๋อ อืม อ๋อเป็นพวกครีมก็มีเนาะ ครีมสำหรับปอกสายไฟ นะครับอันนี้เดินเข้ามาด้านด้านในนะ มันก็จะมีตอกซอกซอยเข้ามาข้างในนะไม่รู้ว่ามีชั้นสองหรือเปล่านะ สายไฟ พัดลมระบายนะครับ ผมอาจจะบอกไม่ถูกนะครับว่า คำว่าอิเล็กทรอนิกส์มันคือ ส่วนไหนของ เครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างนะครับนี่ เอ่อ เอฟ ซี ท่านใด รู้ก็แนะนำได้นะครับ เพราะว่าบางทีผู้ทำวิดีโอเองก็ไม่ค่อย กระจ่างเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ นะครับสายไฟต่างๆนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็อาจจะเป็น เหมือนคนเงียบๆนิดนึงนะ อ๋อนี่เดินออกไปข้างนอกนะครับ
แต่ละเจ้าอ่ะคือแบบจะไม่เหมือนกัน
นะครับ จำหน่ายอุปกรณ์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้มันเป็นรุ่นนี้
รุ่นใหม่แล้วอยู่ข้างบนนิดเดียวเห็นไหมคะ
ตัวตัวไหนบนนี่
ตัวบนตัวบนเนี่ยค่ะเลย
ที่สี่อัน
ที่สามขวาสุดเลยอ่ะ
อ่า
ขวาสุดเลยที่มีสาม
สิบหกเท่าไหร่ แล้วไอ้กล้องเก่าอ่ะมันก็ใช้ไม่ได้
มันเป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ ก็น่าจะเหมาะกับช่างนะครับนะช่างเอาไปประกอบ นะครับอาจจะอธิบายไม่ทั่วนะครับ สายไฟสายหดอะไรมีหมดเลย อยู่ในนี้ ตรงนี้ก็เป็น ในโซนของบ้านหม้อพลาซ่านะครับ ผมเดินไปตรงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย จะลองเดินเข้าไปนะเอ๊ะผมเดินมาหรือยังตรงนี้ อ๋อเดินมาแล้วเนาะ เดินขึ้นข้างบนไปนิดนึงก็ได้ อ๋อพวกนี้จะเป็น วิทยุสื่อสาร นะครับวันนี้ก็พาเดินในส่วนของ เอ่อบ้านหม้อพลาซ่านะครับ แหล่งรวมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับอะไหล่ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
มีหน้าร้านออนไลน์ด้วยไหม มีค่ะ มาทำแบบก็ได้นะตัวเองไม่ได้ ขอบคุณค่ะ สั่งได้ค่ะ ที่เรา
เอ่อตรงนี้มันเป็นเขาเขียนว่าจำหน่ายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นี่คือมัน มันมันเกี่ยวกับอะไหล่อะไรบ้างครับเจ๊
มันเป็นอะไหล่ทั่วไปน่ะค่ะ อะไหล่วงจรน่ะค่ะ
ของพวก วงจรอ๋อไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องเสียงเท่าไหร่ใช่ไหม
ก็เป็นเครื่องเสียงด้วยค่ะ มันเป็นอะไหล่ทุกอย่างเลยค่ะ อะไหล่ตู้เย็น อะไหล่เครื่องเสียง
อืม
อะไหล่เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภทเลยค่ะ
อ๋อตัวเล็กตัวน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
คือส่วนมากอย่างเมื่อกี้เป็นนักเรียนหรือเปล่าครับที่มาซื้อไป
อ
ส่วนมากเขาซื้อไปทำเอง
ืมไม่ ก็มีทั้งนักเรียนทั้งผู้ใหญ่
อืม
ใช่ เขา แล้วแต่ บางคนเขาไปประกอบเครื่องเสียงขายก็มีค่ะ
อ๋อเอาไปประกอบเอง
บางคนก็เอาไปทดลองเล่น อย่างงี้ค่ะ ทด ไปทดลองเล่นว่าง ๆ
อ๋ออย่างอย่าง
บางคนก็เป็นช่าง
เนี่ยอย่างตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็
เป็นสวิตช์ค่ะพวกนี้
นะครับเนี่ย นะครับ
ใช่
อ๋อเนี่ยตัวอย่างพวกนี้เป็นสวิตช์นะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอะไรตัวเล็กตัวน้อยเลยนะครับเยอะมากนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมนี่ด้านหน้า คืออะไรวงจรต่างๆนะครับ ผมอาจจะใช้คำไม่ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะ ก็แนะนำให้มาเดินดูนะครับใน บ้านหม้อพลาซ่านะครับ เนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย สำหรับนัก ประดิษฐ์หรือว่านักสร้างลำโพงเองอะไรพวกนี้นะผมว่าน่าจะเหมาะเลยเนี่ย ใครที่กำลังมองหานะครับ ขออภัยนะครับผมอาจจะถ่ายไวไปนิดนึงนะ ขอบคุณครับผม เนี่ยมีเยอะเลยด้านนอกนะ
ดูแบบที่
นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมนะครับเพื่อท่านใดอาจจะอึดอัดใจเอ๊ะถ้ามันพามาดูอะไรของมันนะ สำหรับท่านที่รู้นะครับคอมเมนต์มาบอกนะครับว่า อยากให้ผม ถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้างนะอันนี้คืออะไหล่นะครับอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นะครับแหล่งรวมแล้วกันนะครับ เห็นช่องช่องหนึ่งเข้ามารีวิวนะ คนดูเยอะมากนะครับ